พลอยเคลื่อนไหวแล้วหลังกันโดนดราม่า แจงชัดเรื่องแน็ก อาเธอร์ และโฟกัส กลายเป็นประเด็นดราม่าที่โหมข้ามคืนเลยค่ะสำหรับรายการ 10 Fight 10 คู่ชกทั้งสองระหว่างแน็กชาลีและเจมส์กิจเกษม โดยดราม่านั้นเกิดขึ้นเพราะว่าชาวเน็ตหลายคนวิจารณ์ว่าทางรายการ และพิธีกรอย่างคุณกัน กันตถาวร มองเมินไม่ให้ซีนโฟกัสจิรกุล ผู้เป็นแฟนสาวของเจมส์และไม่มีมืออาชีพพิธีกรไม่ให้เกียรติแน็กและหลานชายน้องอาเธอร์ ล่าสุดภรรยาสาวพลอยอัยดา ก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงเรื่องราวดังกล่าว ทั้งหมดพร้อมน้อมรับคำติเตือน ยอมรับเลยนะคะว่าคิดนานมากๆว่าจะโพสต์ดีไหม ถ้าออกมาโพสต์ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงเหมือนกัน แต่อยากบอกทุกคนว่าในฐานะคนเป็นภรรยาเห็นสามีเครียดก็อดเครียดไม่ได้ ทั้งๆที่รู้ตัวว่าไม่เคยเครียดในขนาดนี้เดี๋ยวลูกก็เครียดตามไปด้วย ครั้งนี้พลอยขออนุญาตพูดในช่วงนี้ ยอมรับว่ากันมีเรื่องให้เครียดหลายเรื่อง ทั้งปัญหาส่วนตัวสุขภาพ แต่เขายังพยายามทำงานให้เป็นปกติ แต่จริงๆเขาก็ต้องเตรียมตัวผ่าตัดแล้ว แต่ยังหาคิววันที่ผ่าและนอนพักฟื้นยังไม่ได้ จึงทำได้แค่กินยาแก้ปวดไปก่อน แต่ทั้งหมดนี้คงไม่ได้เอาเรื่องสุขภาพมาเป็นอุปสรรคในการทำงานนะคะ และไม่ได้เอามาเป็นข้ออ้างเพื่อแก้ตัวอะไรค่ะ เหตุเกิดจากรายการ 10 Fight 10 เมื่อคืน ถ้าหากว่ามองกันที่เจตนาจริงๆนะคะ กันไม่ได้มีเจตนาในการคิดร้ายใดๆกับใครเลยจริงๆ เพราะทุกคนก็คือน้องที่รักและรู้จักกันทั้งนั้น ซึ่งหลังจบรายการกันก็พูดคุยกับน้องๆปกติ ส่วนเรื่องคำพูดบางคำที่คนดูว่าอาจจะใช้คำไม่เหมาะสมหรือแซวถึงแม่ แม้ว่าจะสนิทแค่ไหน อาจนี้ไปถือว่าเป็นบทเรียนที่กันต้องระวังมากขึ้น รวมถึงรับฟังทุกคำติชม เอาไปปรับปรุง และพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ ซึ่งทุกครั้งที่เห็นผ่านมากันก็จะกลับมาดูเทปการทำงานและดูข้อผิดพลาดของตัวเองเสมอ ในส่วนของการเป็นพิธีกรรายการสดต้องใช้สมาธิและความคิดหลายส่วนมากๆ คิวกล้อง คิวการ์ด คิวรายการ คิวแขก คิวนักชก และเนื่องด้วยมีเวลาที่เป็นตัวกำหนดที่สำคัญมาก เชื่อว่าการตั้งใจและเต็มที่ในทุกๆการทำงานที่ได้รับมอบหมาย และเขาก็เป็นแบบนั้นเสมอมา พลอยรู้ว่าวันนี้กันยุ่งมากๆ ทั้งวันแทบจะไม่ได้มีเวลาคุยกันเลย และกว่าจะเลิกงานก็ตี 3ตี 4เหมือนเคย สุดท้ายพลอยแค่อยากพูดในฐานะภรรยาและแม่ของลูกว่า พลอยเชื่อมั่นในตัวกัน เชื่อในเจตนาที่ไม่ได้คิดร้ายกับใคร และรู้ว่ากันตั้งใจในการทำงานเสมอ แต่สีเท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง และไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์อยากบอกให้กันรู้ว่า ยังไงพลอยกับลูกก็จะอยู่ข้างๆเป็นกำลังใจให้ป๊าป๊าเข้มแข็งรู้ว่าเครียด พลอยก็เครียดไปด้วย ซึ่งพลอยไม่อยากเครียด แล้วร้องไห้ทั้งวัน กลัวเบบี้งอแงมากเลยค่ะ ถ้าสิ่งที่พลอยได้โพสต์ไปไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ความจริงมีเหรียญสองด้านเสมอบางครั้ง บางเรื่องเราอาจจะอยู่ในจุดที่ไม่สามารถพูดหรืออธิบายได้ทุกๆเรื่อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจและติชมน้อมรับจากใจจริงค่ะ และพลอยขออธิบายตามที่เป็นประเด็นต่อไปในคอมเมนต์นะคะ ซึ่งในช่องคอมเมนต์พลอยเขียนไว้ว่าน้องแน็ก ความจริงคือการแซวหยอกแย้กันตามประสาพี่น้อง อาจจะสนิทเลยใช้คำพูดบางคำ คำว่าคุณป่วยหรือเปล่า ซึ่งบางคนอาจมองว่าแรงไป แต่ความจริงกันไม่ได้มีเจตนาร้ายแรง แค่แซวเล่นๆให้เกิดความสนุกสนาน และไม่ได้แซวว่าป่วยเรื่องรักสัตว์ พูดคุยกับสัตว์ ซึ่งกันเองก็เป็นคนรักสัตว์ ปกติก็พูดคุยกับหมาแมวทุกวันอยู่แล้ว ไม่ได้มองว่าน้องเป็นตัวตลกด้วยค่ะ กันเขาพูดแซวเล่นกันที่น้องแน็กว่าผมชอบความเจ็บปวดและทรมานต่อยผมอีกต่อยผมอีกอารมณ์นั้นค่ะ น้องอาเธอร์ ความจริงคือในหูกันก็จะมีการสื่อสารกับทีมงานตลอดเวลา นับเวลา on air ตัดเข้าเบรกไหน คิวอะไรตลอดเวลา ซึ่งพอเป็นรายการสดกันก็ต้องควบคุมมวลบทหลายอย่าง เลยไม่ได้ทำให้คนมองว่าเบรกน้องอาเธอร์ไม่ให้น้องพูด แต่จริงๆแล้วกันไม่ได้มีเจตนาที่จะตัดบท แต่ด้วยเวลาที่จำกัด และต้องพูดไปแบบนั้น เพื่อไม่ให้รายการดำเนินไปต่อ และได้พูดคุยกับแขกท่านอื่นได้ด้วยทันเวลาตามคิวนะคะ เรื่องของน้องโฟกัส ความจริงคือตอน on air กันไม่ได้เจตนาไม่ให้สัมภาษณ์หรือพูดคุย ซึ่งถ้ามองว่าไม่ให้ซีนจริงๆ น้องคงจะขึ้นมาบนเวทีไม่ได้เลย ซึ่งถ้าใครดูดีๆจะเห็นว่ากันเป็นคนโยนคำถามเพื่อให้น้องเจมส์ได้โยงเข้าเรื่องน้อยหน่า กันและทีมเตรียมมุกกับมาเจมส์ พูดคุยตอนช่วงพักเบรกว่าจะเล่นมุกซื้อน้อยหน่ามาเล่น โดยให้น้องโฟกัสเป็นคนถือถุงขึ้นมา โดยเริ่มจากทีมงานบังน้องไว้ก่อน แล้วค่อยเปิดตัวออกมาตอนกันโยน ถึงคิวศึกชิงน้อยหน่าและจังหวะนั้นน้องโฟกัสก็ยื่นถุงน้อยหน่าให้น้องแน็กและทั้ง3คนก็พูดโอบกอดกันตามประสาเพื่อน กันเลยไม่ได้ทันมีโอกาสได้พูดคุยเจาะจงทักน้องเป็นในโฟกัสเลยทำให้คนมองว่าการมองข้ามหรือไม่ให้เกียรติน้อง ซึ่งความจริงคือกันไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น กันเองก็ไม่มีโอกาสได้คุยกับน้องโฟกัสปกติค่ะ